สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้สาวพรกามานั่งตากแดดเนาะพี่น้องมันหนาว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 แห้งดีเสียงลมอูพี่น้อง มื้อนี้สาวพรสิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาขุดเขียดเนาะพี่น้อง ขุดอยู่ตามฮูจิหล่อห้างเลยพี่น้องฮูจิหล่อห้างเลยเขียดมันสิเข้าไปอยู่เนาะ มันกะโตมีโตบ่มีแหละพี่น้องไปท่าเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องว่าเฮาสิได้เขียดหรือบ่เนาะ เฮาก็มาขุดกับเบาจอนคือเก่าพี่น้องมาเปลี่ยนกันขุด
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดแต่ตา มารอลุ้นเนาะพี่น้อง
หาเขียดมื้อนี้
ว่าฮู้นี่สิมีเขียดหรือบ่เนาะ ข่อยสั่นอยู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้หาหนาวแฮงอีหลี ไปท่าเบิ่ง พี่น้องว่าเพิ่นได้บ่เนาะ โอ้เพิ่นได้เขียดนะพี่น้องฮู้นี่โห ว่าให้เบิ่งมาเบิ่งดู
เดี๋ยว
เอ้ยเบิ่งดูมันมีจักโต เพิ่นขุดฮู้นี่แหละพี่น้องเขียดเต้นไปเพิ่นไล่ขุบเขียดถ่ายบ่ทันเมื่อกี้นี่เนาะ อือฮึลมแห้งก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
ได้
เสียงลมบูบูบู
ตัวเดียว
มีตัวเดียวบางโตก็บางฮูก็มีสองโตบ่ ไปท่าเบิ่งอีกพี่น้องวันนี้ บ่จอนเพิ่นมาเขี่ยคุมพี่น้อง มีเขียดโม่น้อยเขียดหน้าน้อยนี่เห็นบ่พี่น้อง มีสองสามโตพี่น้อง พูนอยู่ทางหลุมอีกก็มีอีกมันรีบลงไปแล้วเนาะพอดีเฮาสิเขี่ยขึ้นมา ถ้าเบิ่งบัดว่าจอนเพิ่นเขี่ยขึ้นมาเนาะพี่น้องบัดนี้ หยิบขึ้นมาเลยพี่น้อง บักมุมก็พอบักมุมมันอยากเบิ่ง
พี่น้อง สองโตแล้ว
ยามุมยา สองตัวแล้วบ่
ตัวที่สาม
เข้าคุมก็มีคือกันเนาะพี่น้องเขามันฮ้อนจังนั้นมันแห้งเข้าคุมลายแล้วนี่
ตัวที่สาม
แต่ว่ามันโตบ่ใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องเพราะว่าฝนตกหล่าวังเฮาดำนาวังหัน มันมีน้ำซ่ามันก็เลยไข่ซ่ามันก็เลยนานใหญ่ปกติถ้ายามนี่มันโตใหญ่เบิดเลย เจ้าก็หามานเติบได้นี่ สามโตแล้ว เบิดแล้วบัดนี้
ยัง
ใส่มาให้เบิ่งใกล้ๆดู เราต้องเอาขี้เหงื่อใบตอง ลงใส่คุมไว้เขียดมันจังเข้าไปซน
โอ้หลายตัวด้วยนี่สี่ห้าตัว
บ่ โอ้คักคัก คุมก็น่าจะเป็นข้าวคุดจิหล่อแต่ยามเกี่ยวข้าวพู้นแหละพี่น้อง แต่เขียดมันก็เข้าไปซนบัดนี้ ใช้มันเขี่ยยากบ่ มันมืดพี่น้อง คุมมันเลิก
อืม
ใส่ๆมาเบิ่งดู
อืม
บักมุมก็พอบักมุม
อีกตัวหนึ่ง
ลองซับมันเลย
นี่ตัวที่ห้า
โอ้หาโตพู
อืม
มันก็หลายอยู่เท่าแต่โตมันบ่ใหญ่ปานใดเนาะ ได้หาโตพี่น้องคุมนี่ค่ะ
แค่นี้
เข้าไปซ่อนในคุม
โอ้หกตัวไปเลยพี่น้องเด้อ
ยังมีอีกอยู่
อืม
โอ้มานคักเนาะ
ห้าตัวบ่ใหญ่
หาโตบ่ใหญ่ เขี่ยขึ้นมาแล้วเอาขี้เหงื่อลงไว้คือเก่ามันเข้าซ่อนอีก เบิดแล้วบัดนี้พี่น้อง พาเบิ่งไปอีกเรื่อยๆพี่น้องบัดนี้
อืม
ขุดหูปูพี่น้อง โอ้โหสิมีปูหรือบ่เนาะ ดินแข็งบ่
อืม
บ่ได้หาไม้มาแหย่เนาะ เลิกไว้จังเนาะ
เจ็ด
อุ้ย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  เนี่ยไปทางใดเลย ไล่เขียดเขียดเต้นออกพี่น้องคิดว่าสิบ่มีเขียดมันอยู่ในห้องปูมีคือกันเนาะ ไม่ใช่ มันซ่อนอยู่แถวนี้นะ บักมุมก็พอระวังซับตีนมาเลย ซับมือบักมุมได้จังหน่อยเลย เบิ้งตัวใหญ่บ่มันเต้นออกจากหูนี่ค่ะบ่เฮ้ย
อืม
ไม่ใช่เลย เอามือปืนหาแล้ว มันขี้ดินหลายมันหายาก มอมุมก็พอมอมุมหาเขียดมันก็ได้ นี่บ่เห็นจ้อยบ่เขียดตัวนี้ เต้นออกจากหูกระปูที่เพิ่นขุดกินนี่นะพี่น้อง
สองตัวครับ
สองตัวพู ใส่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 เบิ่งดู เบิ่งจับเบิ่งดูเขียดนะ หลายปีแล้วบ่ได้มาหาเขียดนี่พี่น้องนี่
พี่น้อง
ใส่อย่าพาไปใส่ โอ้ หลายปีแล้วพี่น้องบ่ได้มาหาเขียด อ่ะ หักคาหักคา
ลองมัน มีหลายตัว
ขุดเบิ่งอีกดู ตั้งแต่ไปกทมก็8-9 ปีแล้วพี่น้อง ตะกี้คอยกาตกแรงตกยางเกี่ยวเขาแรกก็ไปหาขุดเขียดไปสิแหล้ว หาเขียดในคุมขุดเขียด ยามยังก็หาอันนั้น ปีนี้แล้วได้มาหาด้วยตัวเองเลยพี่น้องเลย หลังจากที่ไปกทม8-9 ปี เวลามาบ้านก็มาแต่ หน้าแรกหน้าเทศกาลบ่ได้มาหายามนี่เนาะพี่น้อง ดินสงกรานต์แล้วก็ลงไปอีกไปสินะ ปีนี้ได้มาหาขุดเขียดด้วยตัวเองแล้ว ตะกี้จักก็เคยไปขุดป่ะจ๊ะ
อืม
กี้ได้ จักก็เคยไปบ่ขุดเขียดโอ้
พูดกันเลย
โอ้ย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  ปาดเมื่อกี้เขียด มันออกจากบนกลางหรอ
ตัวนี้แห้งใหญ่พี่น้อง
เขียดกระโดดออกตัวบางใหญ่หนึ่งพี่น้องตัวนี้
ให้เขียดโม่เลยตัวนี้
กระโดดออกไหลขุบ ไปถ่ายบ่ทันไหลขุบอีกแล้วเสียดาย
พี่น้อง
เขียดโม่ใหญ่โอ้บักมุมบักมุมขวัด
ไปมุมยังไป
ยังออกมุมยังออกสิขวัดเอ้ยสิคุด
ตามตัวเลย
มุมขวัดบ่ได้จักเถื่อดอกมันดินแข็งมุม พุ่นนะพุ่นนะเพิ่นได้กินเขียดนะพี่น้องได้กินเขียดในหูเขียดมันเต้นออกมากินนี่ ขยันแท้ๆอยากซอยอันนี้ก็ได้อยากซอย
ไป
มุมมุมมุมพี่มาถ่ายอยู่พี่เอ้ยทำไม มาถ่ายอยู่นอกพี่เอ้ย มันเบิดหรือบ่จัก มันเข่าเนาะคุดบางรอบบันนี้หูนะ น้องโตมันก็เข่า เบอร์เกอร์เมื่อแล้วพ่อเบอร์เกอร์
เบิ่งหูนี่รูปอันนี้
สุดและหูนะ ปาดหมอมุมสลัดอะไรพี่น้องเลยได้เขียดซองโตแล้วย้อนเพิ่นนี่ เมื่อกี้นี่เพิ่นไปขวัดหูมันตื้นๆหนึ่งเขียดเต้นออกผู้เจ้าไล่คุบเอาไปขวัดคุบนั่นอีกแล้วพี่น้องผู้เจ้าก็ได้เขียดโตหนึ่งแหละคุบนั่นนะ ไปเพิ่นน่ะบ่เห็นโตเขียดดอกหักขวัดขึ้นมาแล้วมันเขียดเต้นออกแล้วผู้เจ้าไล่คุบอะไร สลัดสลัดหมอมุมนี่ได้เขียดซองโตแล้วเพิ่นค่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปหาขวัดให้ค่ะ อุ้ย ว่าแล้วเขาว่าสิบ่เอิ้นจะขุดแล้วเอิ้นมาขุดมีเขียดอีกแล้วเบิ่ง เออ มีเขียดเสยพี่น้องป้ามุมเพิ่นก็ได้เขียดอันนั้นสิเป็นบ่าวลาวเพิ่นเฮาก็มาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
โอ้ก็มาหาเขียด
อากามาแต่บ้านไหม
เพิ่นเฮาก็มาแต่บ้านเพิ่นก็มาหาเขียดคือกันพี่น้อง
มาหาสอยสปอร์ต
มาหาซอยกันพี่น้องตื่มกันไป
แต่มันมีหูนี่โอ้ย
เนาะ
มีหลาย
ได้แล้วเออ บางมุมเพิ่นก็สลาดหาขวัดคุ้มนั่นคุ้มนี่ ได้เขียดเซยเพิ่นได้ซองโตเพิ่น
เอาแล้วเนาะ มา
ขวัดหูอันหนึ่งอะเด้มันตื้นๆเขียดตรงใหญ่เต้นออกมันไล่คุบบางมุมฮะ ขวัดคุบมาเขียดน้าน้อยเต้น เพิ่นได้เขียดแล้วพี่น้องตัวใหญ่บ่
เอา
เออนี่นี่นี่ เอาไหมเฮ้ย
เก็บขี้หมูหน่อย
เอาไหม
พอดีแกงนะสำนึก
พอดีแกง มันเข่าคุมแล้วก็เข่าหูพี่น้อง ตามคุมตามหูมีเบิดเนาะ ก็หาเขี่ยเบิ่งตามคุมตามหยัง
โอ้รักปวดดอกแล้ว
เลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง จักโตนี่ ฮะ เขี่ยตามคุมก็ได้พี่น้องเอ้ย
หนึ่งเลยแบบน้ำ
มันเข่าหูกับเข่าคุมเขี่ย
ผักเขียดตัวบ่ใหญ่เนาะมีแต่ตัวน้อยๆ
โอ้ยลูกมัน
ลูกมันเท่ากับพ้นตกหล่านะ สองคนหมดพี่น้อง
งูงูงู
ฮะ โอ้ย
ผ่านเลยผ่านขาจะไป
ตัวข่อย
โอ้ย
หูยังก็ หูเสือกหูเสือกควาย ตัวข่อยเกือบข่อยกระโดดแล้วก็งูบ่ได้ตัวอะไรงูอะไรแหละพี่น้อง แต่ข่อยบ่เห็นข่อยเห็นบัดนี้ข่อย กระโดดนั่นแหละ สองหนุ่มเพิ่นก็หาเขียดอยู่พี่น้อง ช่วยกันขุดเขียด นี่บ่นี่ เลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง เลาะไปหาแล้วนี่ อันนี้เฮาก็มาหาแถวไหลอ้อยซื่อนี่ ก็พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นก็ขุดอีกแล้วพี่น้อง ขุดหูปูเพื่อว่ามันมีกบเพิ่นว่าเลย เห็นปูก็เอาเห็นหยังก็เอาเบิด แซ่บคือกันพี่น้อง ปูบ่ เอารถปูก็ได้
กระปูก็ได้กระปู ร้อน
เอาแล้วล่ะ ใส่ของว่า ออกมาหาแถวไหนาเขาเองแล้วพี่น้องมันนี่ งัว ได้งัวสองตัวแม่ลูก ที่เอามาเมื่อนั้นนะพี่น้องจากบ้านย่าค่อยนะ ลูกมันสีขาวนี่ โอ้นสาวลาวสวรรค์เพิ่นก็มาอีกแล้วพี่น้อง สาวลาวสวรรค์กับบ่าวลาวเพิ่นก็มาหาเขียดตื่มกันไปพี่น้อง เพิ่นหาปืดเขียดอยู่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นเขาก็มาแต่บ้านเพิ่นเลยมาตามหลังพี่น้อง
เมื่อนี้มันหนาวก็เลยหาตากแดดก่อน
ไปยัง
พ่อเขียนเลย
เขียดลายบ่ บ่าวจอนเพิ่นพ่อเขียดมาเบิ่งน้ำเพิ่นพี่น้องบ่ฮู้มีจักโต ถ้าภาพมันสั่นก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย มีจักโต จะขุดในหูหรือในคุมมันนี่
โอ้โห
ใช่ใช่เอ้ย
โอ้โห
เอ้ยเอ้ย เพิ่นไล่คุบเขียด
พี่น้อง
ใช่ใช่
โตบ่ใหญ่
ตัวเดียวนี่บ่ เพิ่นขุดในคุมพี่น้อง
สองโตสองโต
สองโตมีอีกตัวหนึ่งพี่น้อง เอามาเต้นออกได้
นี่โอ้สามสามพี่น้อง
โอ้สามตัวโห
ตัวที่สองนี่
ม่วนคัก มันซ่อนกันเนาะ สาม ตัวบ่ใหญ่ปานใด มุกแซ่บได้ยังบ่ได้กินมุกจักเทื่อ
สามโตพี่น้อง
นี่บ่าวลาวเพิ่นกำลังขุดอยู่พี่น้อง
ลองพูดผมก่อน
ต้มแกแห้งแห้ง
อ้าว
มันไปทางใดนะ
มีใส่ได้ปะ
มันรีบลง <laughs> ตาลายบ่จัก
ตัดเด้อพรนั่น
จักลัดซับแล้วบ่จัก นี่จักโต ตัวเดียววะ หาขุดเขียดตันเขียดตามไหลอ้อยพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ตัวใหญ่ได้ตัวนี้
พี่น้องเลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้
ตัวใหญ่เด้อ
เขียดหน้าใหญ่พี่น้อง
อ้าว นี่
นี่ ตัวใหญ่ นี่พี่น้องฮู้นี่ น่าสิมีเขียดเบิ่งฮู้เป็นแนวนี้พี่น้องรอลุ้นกันว่าสิมีหรือบ่ให้บ่จอนเพิ่นขุดเนาะ ระวังเด้อ ระวังมันเต้นออกน่าสิมีอยู่ใดฮู้นี่ค่ะ หูใหญ่เติบมีเกี้ยง
พี่น้อง
อุ้ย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 
แล้วได้แล้วตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่ตัวน้อยเห็นบ่เห็นบ่ม่วนอะไรป๊าด คักอะไรคุดเขียดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฮะ
ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง
โตซัมบ่อันเคยให้เจ้ากินนี่
น้อยกว่า
เออ
มีหลายตัวอยู่
น่าสิมีอีกอยู่ ระวังเด้อระวัง
เดี๋ยวเห็นเลย
เตรียมขุบปรับโลด
โอ้หลายตัวเลยพี่น้องว้า คนออกคนออก
<laughs> มันม่วน มันม่วนได้เขียดลาย
นี่ไล่กัน นี่อะไรเห็นไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขุบเอาขุบเอาพี่น้องเอ้ยม่วนอะไรนี่
ซ่อนกันหลายตัว
หูหนึ่งมันมีลายโตพี่น้องเอ้ย
สรุปแล้วได้3ตัวพี่น้องเลย
สามโตหูนี่พี่น้องถ้าหูสิแล้วมันสิมีพี่น้องหูแบบกิ้งเกี้ยงเห็นหอยเขียดเข่านะพี่น้อง ตอนนี้เขาก็หล่อเมื่อเลยพี่น้อง โอ้พากันย่างหล่อเมื่อเลย หาคุดเขียดก็ได้อยู่พี่น้องไปท่าเบิ่งท่าส้มบัดฮอดเที่ยงพุ่นเนาะพี่น้องวันนี้ นี่พี่น้องตอนนี้เขาก็มาฮอดเขียดเขาก็ได้ลายเติบเนาะพี่น้องเนาะมีตัวใหญ่ตัวน้อยแต่ก็กระปูก็มี พอได้กินนั่นแหละพี่น้อง นี่โอ้ยตัวใหญ่นี่ก็ปิ้ง กระปูก็ไว้ป่นเอาแล้วเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เขาขอจบไว้สำหรับนี้กันเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่ง support หน่อยเด้อไปเด้อพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง